สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับผมไม่มีเงินเติมนะครับผมพี่บอกเลยวันนี้จะมาสอนหาเพชรแบบฟรีๆไม่โดนแบน 100% นะครับผมตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับผมหารายได้เสริมก็ได้นะครับผม สำหรับเพชรนะครับผมถ้าเกิดแบบมีกิจกรรมเข้ามาแบบ top up รับของฟรีอย่างเงี้ยแบบบางทีเราไม่มีเงินใช่ไหมเราจะหาเพชรจากไหนเราจะได้เพชรจากไหนแล้วมันจะปลดล็อกรับไอเทมเนี่ยอย่างคาตานะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มาเราก็อยากได้นะครับผมบางทีแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้เพราะเดือนหน้าจะมีไอเทมแบบเยอะแยะมากมายนะมันเป็นฉลองครบรอบ5 ปีนะครับผม Free Fire นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วเนาะหรือจะเป็นทางด้านของ Hyperbook ใช่ไหม Hyperbook นะครับผมต้องใช้โทเค็นหรือจะเป็นโทเค็นอัพปืนก็ต้องใช้เพชรหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็ สำหรับคนที่สนใจนะฝากแชร์ต่อด้วยนะครับผมบอกเลยอยากได้เพชรแบบฟรีๆตั้งใจดูนะครับผม <coughs> ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมให้สังเกตเพชรของพี่นะครับผมมีอยู่351นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วทีนี้จะหาเพชรยังไงล่ะพี่ก็คือมันจะมีแอปหนึ่งนะครับผมซึ่งมันหาได้จริงพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมเรามาปั๊มเพชรกันนะโอเคไม่โดนแบน 100% นะครับผมมาแล้วทีนี้เราจะได้เพชร ไปเลยนะครับผมแบบเต็มๆเลยครับผมก่อนอื่นให้เรามาดูนะครับพี่ขอแนะนำนะครับผมนี่เลยแอปนี้ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับผมแอปตัวนี้เลยนะเห็นป่ะ นี่คือ Happy Dummy นะครับผมมันคือจะเป็นเกมที่เราไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันเป็นการพนันนะคือสามารถโหลดได้ใน Play Store และ ทุกอย่างเลยก็คือมันกดลิงก์ข้างล่างครับผมให้สังเกตที่ coin นะครับผม coin ตัวนี้สามารถแลกได้และกดเข้าไปตรงนี้เลยสมมติมี coin เยอะให้กดเข้าไปตรงข้างล่างเลยที่พี่เป็นลูกศรนะครับผมกดเข้าไปเสร็จมันจะเด้งเข้ามานะครับผมทีนี้เราก็กดตรงแลกบัตรนะครับผม แลกบัตรตรงสีม่วงๆนะครับผมสมมุติว่าน้องเล่นไปเชิญเพื่อนทำกิจกรรมมันเก็บ coin มาเรื่อยๆนะครับให้กดแลกบัตรนะครับผมพี่ทำการแลกแล้วนะพี่คัดลอกมานะครับผมดูนะครับ300 True Money นะครับผมเราก็จะได้มาฟรีๆเลยพอได้มาเสร็จนะครับผม ให้กดนะครับผมเข้าไปที่เว็บของ Garena เติมแล้วเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับผมไอ้ True Money นะไม่ใช่ True Money Wallet นะครับผม กดไปที่ True Money นะครับผมแล้วก็มาใส่เลย พอใส่ปุ๊บดูนะครับผมวางปุ๊บนี่คือเลขเดียวกันนะ300ได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเงินเลยนะก็เอาเงินจากเกมนู้นมาเติมเกมนี้หรือจะเติมเข้า True Money Wallet ซื้อของในเซเว่นได้ดูเพชรนะครับปุ่ม 1,300 นะครับผมเป็นไง ครับผมได้แบบฟรีๆเลยเห็นปะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับผมใครอยากได้แบบฟรีๆนะครับตั้งใจดูนะครับผมบอกทีนี้เราก็จะมีเพชรนะครับผมเห็นปะพี่ก็มีเพชรใช้แล้วเห็นปะไม่ต้องไปเติมเสียเงินเติมนะครับผมมาสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับผม Happy Dummy นะครับผมไม่ใช่แอปการพนันนะครับผมก็เป็นเกมสนุกเกมไพ่อะไรประมาณนี้แหละลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมและใครที่ใส่โค้ดพี่จะได้ coin เพิ่มไปอีกนะครับผม ให้สังเกตที่ coin เราจะมาสอนหา coin กันนะครับผม coin ตัวนี้นะครับได้จากไหนนะครับผมได้จากการเชิญเพื่อนทำกิจกรรมการแข่งขันนะครับทุกอย่าง everything เลยที่อยู่ในเกมของมันนะครับก็จะเป็นเกมยกตัวอย่างคือเป็นเกมอีกเกมนึงนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมและสามารถเอาเหรียญของเกมนี้นะครับผม ไม่ใช่ coin นะเหรียญของมันไปขายได้อีกขายใน Facebook ช่องทางการส่งเหรียญได้ด้วยนะครับผมมันสามารถสร้างรายได้ได้อีกนะครับผมหรือจะเป็นการแข่งขันนะครับผมดูดิ มี TrueMoney มากมายอยู่ในนี้นะครับผมให้เรามาคว้าไขว่คว้ากันนะครับผมก็คือไม่ต้องรีบร้อนหรอกก็ทำกิจกรรมมันทำกิจกรรมของมันก็คือเชิญเพื่อนมั่งเล่นทำ quest มันสำหรับคนที่สนใจนะพี่บอกเลยนะลิงก์ดาวน์โหลดย้อนล่างนะครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปด้วยถ้ามันให้ขึ้นให้ใส่นะก็กดตรงคำว่าเชิญนะครับผม ถ้ากดลิงก์ด้านล่างปุ๊บกดคำว่าเชิญเข้าไปนะครับผมตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไป 1,000 coin เก็บสะสมเรื่อยๆนะครับผม 10,000 coin ก็100 บาทนะครับผม20,000ก็สั่ง200อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ดตัวนี้เข้าไปถ้ามันขึ้นให้ใส่นะ โอเคแต่เกิดไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเล่นไปเลยนะครับผมก็ไปเชิญเพื่อนด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม ย้ำนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเติมเกมนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวพี่จะสอนแรกสมมติน้องเล่นไปสักพักหนึ่งได้ coin มาเยอะแล้วนะครับผม coin ตัวนี้ coin กับเหรียญคนละอย่างกันนะให้กดเข้าไปนะครับผมพูดถึงคนที่ไม่อยากเติมเกมนะ เติมโทรศัพท์ก็ได้นะยกตัวอย่างเติมโทรศัพท์ก็คือเติมเงินมือถืออันบนนะครับผมกดเข้าไปเลย เติมเงินมือถืออันบนนะครับผมนี่อันสีเหลืองๆนะเห็นปะ สมมติไม่อยากเติมเกมไม่อยากเติมเข้า True Money Wallet นะครับไม่อยากได้ True Money ก็เอามาเติมโทรศัพท์มือถือได้คุยกับแฟนได้หรือจะโทรหาใครก็ว่าหรือจะเติมให้มันหักในซิมได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ เติมเกมแบบหักเงินในซิมเนาะก็ใส่เบอร์ลงไปตรงนี้นะครับผมเห็นปะง่ายๆเลยก็เก็บ coin อ่ะให้คิดดูทีนี้สมมุติว่าน้อง coin เยอะแล้วนะครับผมให้กดมาช่องที่2สีม่วงนะจะมีให้เลือกเลย150 300 500เนี่ยคือกดเลยนะครับผมสามารถแลกรับได้เลยง่ายๆนะครับผม ง่ายๆเลยนะสามารถกดแลกรับได้เลยนะครับผมตรงนี้นะแลกรับได้เลยดูดิ100 ทู150 ทูมีจำนวนเห็นไหมจำนวน21ใบจำนวน6ใบ จำนวน6ใบอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายเลยเห็นปะ ดูดิมันไม่ใช่น้อยๆนะครับผมก็คือแล้วฟรีด้วยนะครับผมแอปฟรีๆสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store และ Apple Store นะครับผมไม่ใช่แอปการพนันก็เป็นเกมไพ่เกมอย่างอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ต้องเติมตังก็เล่นได้นะบอกเลยนะก็คือเราไปหา coin เฉยๆใช่ไหม นี่เดี๋ยวพี่จะคัดลอกนะครับผมก็คัดเลขลอกเลขบัตรตัวนี้ไปเติมให้ดูนะมันได้จริงๆนะครับผม พี่เติมให้ดูเมื่อกี้แล้วนะ สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับผม พี่ไม่ได้โม้นะครับผมพี่เติมให้ดูสดๆร้อนๆเลยกดเข้าไปที่ True Money นะครับผมแล้วเราก็เลือกมาที่ตรงนี้นะครับผมทำให้ดูแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เห็นปะแล้วกดเนี่ย300 True ได้เท่าไหร่ 9,000 900 เพชรนะครับผมง่ายๆเลยเห็นไหมตุ่มเติมเข้า ID เราจบ เห็นไหมได้เพชรแล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมถ้ามันขึ้นถ้าโหลดเข้ามาแล้วกดคำว่าเชิญแล้วถ้าเกิดมันขึ้นใส่โค้ดก็ใส่เข้าไปรับไปเลยฟรีๆ 1,000 coin แล้วก็ไปทำ quest เอาเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมพี่บอกเลยพี่ไม่ได้โกหกนะครับผมเห็นปะนี่เติมมาแล้วได้มา1,300 เพชรนะครับผมเอาไว้ใช้ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้มาแถมยังปลดล็อกพวกไอเทมที่ปลดล็อก top up อีกนะโอ้โหดูดิ อะไรมันจะดีขนาดนี้นะครับผมบอกเลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตรทรูนะครับผมพี่บอกเลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะถ้าเกิดมันขึ้นอ่ะดาวน์โหลดปุ๊บกดคำว่าเชิญแล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปนะหรือถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบอกต่อด้วยยิ่งดีนะครับผมฝากแชร์ต่อๆไปเลยนะครับผมบอกเพื่อนๆด้วยเนาะก็สำหรับคนที่สนใจเนาะคนที่ไม่สนใจก็เติมเอานะครับผมก็เอาเงินในกระปุกมาเติมหรือไม่เติมก็แล้วแต่นะครับผมไม่ต้องเติมเยอะเติมพอดีพอดีแต่คือพี่ ทำไม ID พี่ถึงมีของเยอะแยะมากมายก็พี่ทำอย่างนี้นะครับผมมันก็เลย ชิวๆนะครับผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามารับของกันเมื่อกี้รับพิมพ์เขียวมาแล้วใช่ไหมก็มาแลกทางด้านของหูจิ้งจอกนะครับผมเอาระดับต่ำๆไปเลยเนาะ Silver Knight อะไรประมาณนี้นี่ชุดนี้นะครับผมก็แลกมาเลยเท่ๆแลกใส่ไปเลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็คือบอกแล้วเพชรเพิร์ดเยอะแยะมากมายนะครับผมอยู่ที่เราช่องทางที่เราจะไขว่คว้าเอานะครับผมก็บอกเลยนะไม่ได้โกหกนะครับผมก็ สำหรับคนที่สนใจจริงๆเนาะ พี่บอกเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเป็นทางด้านของตัวหูจิ้งจอกดีกว่านะครับผมตัวนี้เลยนะก็คือนานๆจะมาทีเนาะแล้วมัน top up ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอาซะหน่อยดีกว่านี่เรียบร้อยเท่เลยเซตอสูรเมคาวารีเชโด เมคาวารีมีน้ำด้วยเมคานี่มันเหมือนเมฆเหมือนอะไรเงี้ยฟ้าฝนเหรออะไรประมาณนี้อยู่ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะก็สวยดีชอบหูมันแค่นั้นแหละที่เหลือเฉยๆ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเนาะสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคือไม่ต้องไปใส่ใจว่าเฮ้ยพี่ชวนเล่นพงเล่นไพ่อะไรไม่ใช่นะครับผมเกมพงเกมไพ่มีเกมหลากหลายเล่นเราก็ไปเล่นแล้วไปเชิญเพื่อนของเราต่อไปทำ quest ของมันคือเราก็ทำของเราสร้างรายได้เสริมได้นะครับผมบอกเลยนะไม่ธรรมดานะครับผม หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะพี่ขอแนะนำเลยนะครับผมแล้วทำไมจิ้งจอกพี่เถื่อนจังวะดำเมี่ยมเลยนะเนี่ยโอเคใส่ผ้าปิดตาประมาณนี้เนี่ยใส่ไปเถอะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยกดแชร์พี่ด้วยนะครับผมบอกต่อๆกันไปนะครับผมหรือคัดลอกลิงก์ข้างล่างไปส่งให้เพื่อนก็ได้นะโอเคลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะครับผมอยากได้อะไรก็เอาเนาะก็คือค่อยๆเก็บไปนะครับผม อยู่ถาวรเลยสำหรับคนที่ดาวน์โหลดสามารถล็อกอิน Facebook ได้หมดเลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยไม่ได้โกหกนะครับผมทำให้ดูสดๆร้อนๆเลยแล้วก็กิจกรรมทางด้านของBattle in Style นะ Free Fire Battle in Style นะก็อย่าลืมมาทำแลกของรางวัลตรงนี้เนาะช่วงนี้พี่ก็จะเงียบๆหน่อยเนาะไม่ค่อยลงคลิปนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมมันชิวๆ basic นะครับผมก็จะมีมามั่งเนาะโอเคย้ำนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะกดคำว่าเชิญนะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดพี่เข้าไปถ้าเกิดมันขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ต้องใส่นะครับผมประมาณนี้เลยโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม